หนูรู้สึกดีและมีความสุขทุกครั้งเลยที่ได้อยู่ใกล้ๆกับผู้หญิงบางคน
อืม
แต่ก็รู้สึกดีเหมือนกันไม่ต่างกันเลยกับการที่อยู่ใกล้ผู้ชายบางคนเหมือนกัน
อืม
คือปัญหาเนี่ยหนูไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบผู้หญิงหรือว่าชอบผู้ชายกันแน่ แต่หนูเองเนี่ยเวลาดูอะไรหนูก็ชอบดูอะไรที่เป็นเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้หญิงกับผู้หญิงมีอะไรกันอย่างเงี้ยนะคะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยชอบใครไม่เคยมีแฟนไม่เคยคบใคร หนูก็เลยอยากรู้ว่าหนูว่าชอบเพศไหนกันแน่ แล้วถ้าหนูชอบผู้หญิงจริงๆเนี่ยหนูควรทำยังไงดีคะอืม
อันดับแรกเลยจริงๆพี่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรามองว่าคนเป็นคนนะคะมนุษย์คือมนุษย์อะ
อืมอืม
เราก็จะตัดเรื่องเพศออกไปอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ซึ่งเพศมันจะเริ่มมามีผลตอนที่น้องอยากจะสร้างครอบครัวมากกว่า
อืม
เพราะว่าการที่ผู้หญิงรักผู้หญิงหรือว่าผู้ชายรักผู้ชายปัญหาก็คือสมมติรักกันเนี่ยมันได้เหมือนคนผู้หญิงกับผู้ชายรักกันเลยอะ
ค่ะ อืมอืม
ซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า heterosexual ความต่างเพียงอย่างเดียวคือสรีระกับฮอร์โมนมันไม่ได้เอื้อในการมีบุตรโดยธรรมชาติแค่นั้นเอง
ค่ะค่ะ
นอกนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันไม่ได้แตกต่างจากการที่ผู้หญิงรักผู้ชายค่ะจะผู้หญิงรักผู้หญิงผู้ชายรักผู้ชายผู้ชายรักผู้หญิงข้ามเพศผู้หญิงรักผู้ชายข้ามเพศพี่ว่าถ้าอยู่มองว่า
อืม
คือคนสองคนที่มันรักกันในความเป็นมนุษย์มันไม่ได้แบ่งเพศอยู่แล้วเพศมันแค่ถูก แบ่งมาตามเขาเรียกว่าสรีระฮอร์โมนต่างๆว่าร่างกายต้องทำงานยังไงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าไม่ได้มีปัญหาในเรื่องสังคมรอบข้างที่เขาไม่เข้าใจเนี่ยพี่ว่าจริงๆแทบจะไม่มีปัญหาเลยมันจะมีปัญหาตอนที่เราอยากจะสร้างครอบครัวร่วมกันมากกว่าแต่ว่าณตอนนี้พี่ว่าความรู้สึกดีที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วก็สำหรับพี่มันไม่จำเป็นที่จะต้องหาคำตอบหรือหาสาเหตุและจริงๆณปัจจุบันเราพบว่าในความชอบเพศต่างๆเนี่ยด้วยความที่หลายๆคนเนี่ยเขารักอีกคนนึงในฐานะมนุษย์อีกคนหนึ่งมากขึ้นเราจะเห็นว่ามีสิ่งที่เรียกว่า
อืม อา
fluidity fluidity หมายความว่าอะไรคือมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ได้เสมอเพราะบางทีเราอาจจะ
อืม
attract กับ ความคิดของเขาเราอาจจะ attract กับวิธีการมองโลกของเขาซึ่งก็ไม่ได้จำกัดว่าเขาจะเป็นเพศอะไรบางทีเราเคยชอบผู้หญิงอีกสักพักนึงเราไปเจอทอมแล้วเราแบบชอบคนที่มีไอเดียแบบนี้เราก็ไปชอบทอมได้อีกสักพักนึงเราไปเจอผู้ชายที่เขามีไอเดียบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจแล้วก็ไปชอบผู้ชายได้มันไม่ได้มีข้อจำกัดเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืมอืม
เมื่อสังคมเนี่ยไม่ได้มีสร้างกรอบมาจำกัดน้องพี่ว่าน้องก็ยังไม่ต้องรีบที่จะจำกัดตัวเองหรือว่ารีบตีตราตัวเองว่าเราเป็นคนชอบเพศไหนเพราะจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องฟิกซ์ว่าเราชอบเพศอะไรจนกระทั่งมันถึงณบางบริบทซึ่งโอเคในเรื่องของเพศมันเริ่มเข้ามีความสำคัญแค่นั้นเองณตอนนี้พี่ว่า
อืม ค่ะ อืม
มีความสุขกับการมีความรู้สึกที่ดีแหละไม่ต้องรีบไปแบบตีตราตัวเองนะคะ
ค่ะ เออ
คืออะไร